สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เรามาเรียนวิชาสังคม ในเรื่องของหน้าที่พลเมืองนะครับเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับหน่วยย่อยก็คือสิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครองเด็กในสังคมไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าในเรื่องนี้มีอะไรบ้าง นะครับ นี่ก็คือตัวชี้วัดนะครับตัวชี้วัดผังการเรียนรู้นะครับ เรามาดูที่หนึ่งเลยครับข้อที่หนึ่งก็คือสิทธิเด็กนะครับ สิทธิเด็กนี้หมายถึงอะไรนะเรามาดูความหมายคำว่าสิทธิเด็กสิทธิเด็กหมายถึงสิทธิเสรีภาพนะครับและ ความเสมอภาคของเด็กที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายนั่นเองนะครับตามอนุตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ให้ความหมายว่านะครับเด็กหมายถึง มนุษย์ทุกคนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี นะครับตั้งแต่หนึ่งปีสองปีไปจนถึงสิบแปดปีนะครับนี่ก็เรียกว่าอยู่ใน การคุ้มครองสิทธิเด็กนะครับ ต่อไปนะครับ <coughs> สิทธิพื้นฐานมีสี่ประการดังนี้นะครับสิทธิเด็กขั้นพื้นฐานนะครับมีสี่ประการนะหมายความว่าเด็กทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับสิทธิตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างเราไปดูนะครับข้อที่หนึ่ง นะครับข้อที่หนึ่งก็คือนะครับ สิทธิที่จะมีชีวิต นะครับเป็นสิทธิที่ได้รับการเลี้ยงดู ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับตลอดจนที่อยู่อาศัยให้ปลอดภัยนะครับหมายถึงว่าเด็กนะครับ เกิดมาเนี่ยจะต้องได้รับสิทธิการเลี้ยงดูจากพ่อและแม่นะครับ แล้วก็ตลอดจนที่อยู่อาศัยนะครับที่ปลอดภัยให้กับเขาข้อที่สองนะครับ สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง เป็นสิทธิที่ได้รับการปกป้องให้รอดพ้นจากการถูกทำร้ายการล่วงละเมิดการล่วงละเมิดนะครับหรือการถูกทอดทิ้งนะเมื่อเด็กนะครับเกิดมานะสิทธิที่เขาได้รับข้อที่สองก็คือนะครับ ให้รอดพ้นจากการถูกทำร้ายนะครับ การถูกละเมิด นะครับหรือการถูกทอดทิ้งนะ นะครับข้อที่สาม สิทธิที่จะได้รับ การพัฒนานะครับเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานข้อที่สาม นะครับ เป็นสิทธิที่ได้รับ การเรียนการศึกษานะครับที่มีคุณภาพมีภาวะโภชนาการที่เหมาะสม สำหรับเด็กนะครับเด็กทุกคนในสังคมไทยนี่แหละนะครับ นะจะต้องได้รับสิทธิ ที่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ข้อที่สี่นะครับสิทธิที่จะมีส่วนร่วมหมายความว่าเด็กทุกคนในสังคมไทยของเรานะครับที่มีอายุตั้งแต่ แรกเกิดไปจนถึงสิบแปดปีนะครับ ก็มีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นการแสดงออกการตัดสินใจในเรื่องที่มีผลกระทบต่อตนเองได้นะครับนี่ก็คือ สิทธิขั้นพื้นฐานของเด็ก นะครับสี่ประการ ครับเดี๋ยวเราไปดู ต่อนะครับอ่ะมาดูนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะมีเด็กที่ ถูกละเมิดสิทธินะครับเยอะแยะนะครับมีแนวโน้มว่าเพิ่มขึ้นเนื่องจากปัญหาจากสังคมต่างๆนะครับเช่นการตั้งครรภ์ในวัยเรียน นะครับนี่คือปัญหาหนึ่งปัญหายาเสพติดในชุมชนทำให้ครอบครัวแตกแยก นะครับส่งผลให้เด็กไม่ได้รับการปกป้อง คุ้มครองและนำไปสู่การละเมิด นะครับสิทธิของเด็ก นะ นะครับนี่คือปัญหาในปัจจุบันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูว่า อะไรบ้างนะครับเป็นการละเมิดสิทธิของเด็กนะอ่ะเรามาดูเลยนะครับการละเมิดสิทธิเด็ก นะ เอาข้อที่หนึ่งเลย นะครับข้อที่หนึ่ง บังคับหรือว่าขู่เข็ญให้เด็กเนี่ยใช้เครื่องมือในการทำผิดกฎหมายเช่นอะไรบ้างเช่นใช้ให้ค้ายาเสพติด ใช้ให้ไปลักขโมยนะครับใช้ให้ทำร้ายผู้อื่นนี่เป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้อ่าเป็น เป็นสิ่งที่ ละเมิดสิทธิของเด็กนะครับ นะส่วนผู้ใหญ่แล้วไม่ควรใช้ นะครับไม่ควรใช้ให้เด็กไปทำผิดนะครับ ต่อมาก็คือทำร้ายร่างกายและจิตใจของเด็กนะนี่ก็คือเป็นการละเมิดข้อที่สองนะข้อที่สาม ใช้ให้เด็กทำงานอ่าน ทำงานที่อาจก่อให้เกิดอันตรายกับเขานะเช่น ให้เด็กอายุไม่ถึงสิบปีเนี่ยไปขึ้นต้นมะพร้าวเอามะพร้าวเก็บมะพร้าวมาขายนะครับก็เกิดอันตรายได้นะใช้ให้เด็กอายุไม่ถึงสิบสองปีเนี่ย ขับรถยนต์นะครับอันนี้ก็เกิดอันตรายนะเพราะฉะนั้นข้อที่สามก็คือใช้เด็กใน ที่ทำใช้เด็กให้ทำงานที่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับอันนี้เป็นการละเมิดด้วยนะครับ ต่อไปก็คือยกเด็กให้คนอื่นที่ไม่ใช่ญาติของเด็ก อ่านี่ไม่ได้นะครับเป็นการละเมิดสิทธิของเขาแน่นอนเพราะว่าเขาเกิดมาเนี่ย จะต้องอาศัยอยู่กับพ่อแม่หรือว่าญาตินะครับถ้าว่าเกิดมาแล้วนะพ่อแม่ยกให้ยกลูกหรือยกเด็กเนี่ยให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่ญาตินะนี่ก็เป็นการละเมิดสิทธิของเขานะครับข้อที่ข้อต่อไปข้อที่ห้านะครับปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะที่ขัดขวาง <coughs> การเจริญเติบโตและการพัฒนาของเด็ก นะ เช่นเนี้ย ไม่ให้ไม่ให้อาหารเด็ก นะไม่ให้อาหารไม่ให้รับประทานอาหารไม่ให้ดื่มน้ำกักขังไว้ นี่ก็คือเป็นการละเมิดสิทธิของเขานะครับ นะเขาอยากจะต้องได้รับการพัฒนาจะได้ต้องต้องได้ได้รับอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับเพื่อพัฒนาการของเขาข้อสุดท้ายนะครับทิ้งเด็กไว้ โดยไม่มีการดูแลเรื่องสวัสดิภาพนะ นะครับสำหรับผู้ปกครองนะ นะครับ ที่ มีลูกหรือว่านะครับเราเห็นผู้ปกครองที่ว่าทิ้งเด็กไว้นะครับโดยไม่มี ไม่ดูแลเรื่องสวัสดิภาพเช่นไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำไม่ให้ขนมไม่ให้ เงินไปซื้อขนมนะครับ นะก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นการละเมิดสิทธิของเขาด้วยนะครับเพราะของเพราะนะครับสวัสดิภาพเนี่ยเช่น เมื่อเจ็บป่วยพาไปรักษานะถ้าเขาเจ็บป่วยแล้ว ไม่พาไปรักษาแสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนละเมิดสิทธิตรงนั้นนะครับนี่ก็คือตัวอย่างการละเมิดสิทธิเด็กนะครับในเรื่องนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับกรณีตัวอย่างว่า นะครับมูลนิธิเด็กเพื่อการศึกษารายงานการละเมิดสิทธิเด็กเช่นอะไรครับมาดูนะเด็กหญิงหนึ่งนามสมมุติอายุสิบสี่ปีเป็นแรงงานต่างด้าว ที่ผิดกฎหมาย นำที่เข้ามาทำงานบ้านนะครับและต้องรอนายจ้างกลับบ้านประมาณตีหนึ่งถึงตีสองนะ เป็นประจำทุกวัน เพื่อนำเสื้อผ้ามาซักและรีดให้เสร็จในแต่ละวันโดยไม่มีวันหยุดพักผ่อนเลยบางครั้งถูกนายจ้างทุบตีจนได้รับบาดเจ็บ อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในการ ละเมิดสิทธิเด็กและเด็กคนนี้ก็ถูกละเมิดสิทธิเด็กนะครับในเรื่องอะไรบ้างนะนะ อาจจะเราไปดู ข้อเดิมก่อนนะครับ ก็คือเด็กหญิงหนึ่งเนี่ยนะเป็นแรงงานต่างด้าว ทำงานที่บ้านของนายจ้างนะต้อง รอนายจ้างนะกลับตีหนึ่งถึงตีสองกลับมาบ้านเป็นไงครับ เด็กจะต้องได้รับตีหนึ่งตีสองเนี่ยเด็กจะต้องพักผ่อนเวลาพักผ่อนของเขา นะครับเวลานอนของเขาเราไปใช้งาน ในช่วงเวลานี้ไม่ได้ นะครับ แล้วก็เขาทำงานโดยไม่มีวันหยุดพักผ่อนเลยนะครับนี่ก็ไม่ได้นะครับนะไม่ได้เลยนะแล้วก็บางครั้งถูกนายจ้างทุบตีจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยการถูกทุบตีหรือว่าการทำร้ายร่างกายเด็กนะครับถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของเขานะครับเพราะฉะนั้นเด็กหญิงหนึ่งเนี่ย นะเขาถูกละเมิดในการ ในเรื่องของการ เรียกว่าในเรื่องของการ เรียนนะครับก็จะไม่ได้เรียนเลยนะทำมาทุกวันนี้เด็กวัยนี้จะต้องได้รับการเรียนนะการเรียนไม่จำเป็นต้องมาทำงานทุกวันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกรณีที่สอง นะครับ กรณีที่สองตัวอย่างนะเด็กหญิงสองคือเป็นนามสมมติอายุสิบสองปี พ่อกับแม่ของเขาแยกทางกันเมื่ออายุเก้าขวบนะครับเด็กหญิงสองได้มาอยู่กับพ่อ ซึ่งมีอาชีพเก็บขยะขายต่อมาพ่อเสียชีวิตเด็กหญิงสองจึงมาอาศัย ในความดูแลของป้าข้างบ้านนะครับและทำงานร้านขายโจ๊ก โดยทำหน้าที่ล้างจานและทำความสะอาดบ้าน นะหลังจากนั้นเขาก็ได้ถูกส่งตัวมานะครับ อ่ะนี่ก็คือตัวอย่างที่สอง นะครับตัวอย่างที่สองนะเด็กหญิงสองเนี่ย พ่อแม่แยกทางกันนะครับก็เลย มาอาศัยอยู่กับ พ่อนะมาอยู่กับพ่อพ่อก็มาอาชีพเก็บขยะต่อมาพ่อก็เสียชีวิตเด็กหญิงสองก็ได้ไปอยู่กับป้านะครับโดยทำงานนะ สังเกตว่าในเด็กหญิงสองเนี่ยจะไม่ได้เรียนหนังสือนะครับเพราะทำงานเพราะฉะนั้น อายุสิบสองปีนี้สิบสองปีนะครับควรได้รับ การศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ นะครับ นี่ก็คือการถูกละเมิดสิทธิเด็กในเรื่องของ นะครับการศึกษานะครับ โอเค เราไปดูแนวทางการป้องกันนะครับ แนวทางการป้องกันคุ้มครองตนเองหรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็กนะครับ นะเราในฐานะเป็นนักเรียนเนี่ยเราจะมีป้องวิธีป้องกันยังไงนะครับไม่ให้ผู้อื่นมาละเมิดสิทธิเรานะเราไปดูเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะ เราควรศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสิทธิเด็กที่ตนเองพึงได้รับนะที่เราเรียนอยู่นี่นะครับและปกป้องสิทธิของตนเองได้ <coughs> นะครับข้อที่สองไม่ออกนอกบ้านในเวลากลางคืนเว้นแต่ ไปกับผู้ปกครองนะครับการออกนอกบ้านในเวลากลางคืนเนี่ย นะครับถือว่าเป็นอันตรายนะถ้าเราเป็นเด็ก นะถ้าเราเป็นเด็กนี่คืออันตรายมากๆครับยกเว้นไปกับผู้ปกครองได้นะข้อที่สามหลีกเลี่ยงการพูดคุยในสถานที่ต่างๆนะครับ นะตามคำชักชวนของคนแปลกหน้าหรือ อาจจะถูกล่อลวงไปในทางที่ไม่ดี นะครับก็คือว่าเรา ไม่พูดคุยกับคนแปลกหน้านั่นเองนะครับอาจจะเป็นการล่อลวงในทางที่ไม่ดีนะครับเราอาจจะหลงเชื่อเขาได้นะข้อที่สี่ระมัดระวังไม่ให้กระทำการใดๆที่เป็นสาเหตุ ให้มีการประพฤติ ประพฤติไปในทางที่เสียหายนะครับเช่นเราไม่ไปเล่นการพนันเราไป ไม่ยุ่งไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่อยู่กับเพื่อนที่ เสพยานะครับหรือเพื่อนต่างวัยสองต่อสองนะครับ นะอันนี้อาจจะเป็นอันตรายกับเราได้นะข้อที่สี่ไม่คบหาบุคคลที่อาจชักนำไปในทางที่เสื่อมเสียนะเช่นเพื่อนที่ติดยาเสพติดนะครับเราไม่ต้องไปไปคบนะเพื่อนที่เที่ยวกลางคืน นะครับอันนี้อาจจะเป็นอันตรายกับเรานะครับนะเพราะเราไปคุกคีกับเพื่อนที่ไม่ดีนะครับนะมันอาจจะเป็นอันตรายกับเรานะอาจจะชวนเราไปในทางที่ไม่ดีก็ได้ นะครับ แล้วก็ข้อที่หกนะแจ้งผู้ปกครองหรือเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องเมื่อถูกละเมิดหรือเห็นผู้ที่ถูกละเมิดนะครับถ้าเราเห็นคนอื่นนะผู้อื่นที่กำลังถูกละเมิดสิทธินะถูกทำร้ายหรือทุบตีเนี่ยเราสามารถแจ้งผู้ปกครองหรือว่าแจ้งผู้ที่ มีเรียกว่ามีอำนาจ มาตัดสินได้นะครับเช่นแจ้งตำรวจแจ้งผู้ปกครองหรือว่าแจ้ง ผู้ที่ญาติที่มีเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้ใหญ่นะเราอย่าไปเข้าไปยุ่งนะเราอย่าเข้าไป ตัดสินเองเช่นเราเห็นเพื่อนกำลังทะเลาะอยู่นะครับเราไม่บอกครูไม่บอกพ่อแม่นะเราไปตัดสินเองมัน มันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นะ ข้อสุดท้ายฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะครับครูหรือผู้ปกครองอันนี้สำคัญที่สุดข้อที่เจ็ดถ้าเราปฏิบัติได้นะครับนะ ถือว่า เราจะปลอดภัยแน่นอนนะเชื่อคำ สั่งสอนของพ่อแม่นะครับพ่อแม่บอกว่าอย่าไปเที่ยวกลางคืนเราก็อยู่บ้านแล้วไม่ไป นะครับพ่อแม่บอกว่า กลับไปเที่ยวได้อย่ากลับดึกนะเพราะมันอันตรายเราก็เชื่อฟังนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับรวมทั้งคุณครูและผู้ปกครองนะครับ อ่านะครับนี่ก็คือในเรื่องของ สิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครอง สิทธิเด็กนะครับและก็แนวทางการคุ้มครองตนเอง นะครับเพื่อให้ อ่าเพื่อไม่ให้ถูกละเมิดสิทธินะครับการปกป้องคุ้มครองตนเองนะเพื่อไม่ให้ผู้อื่นมาละเมิดสิทธิของเรานะครับหกข้อนี้นะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูก็ขอแค่นี้ นะครับขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า ในเรื่องของ <coughs> เรื่องเรื่องต่อไปเดี๋ยวนะครับฝากติดตามแล้วก็ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อ เป็นการให้ความรู้กับคนต่อๆไป นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ค่ายหนังสือของ นะ ค่ายหนังสือด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนักเรียนครับทุกคน